รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็ยังรักคนคนหนึ่ง และก็ยังซึ้งกับคนคนนั้น ซึ่งมันก็เหมือนเดิมทุกประการไม่ว่าจะเนิ่นนานสักเท่าไหร ก็ไม่คิดมีคนอื่น ต่อให้ปืนมาจ่อหัวไกลๆจะยืนจะยันว่ารักเธอจนตายเป็นคนเดียวที่ได้ใจจากเรา โอ้ ถึงไม่ได้เป็นคนแรกของเธอคิดได้เป็นคนสุดท้ายก็เอา อย่างน้อยชีวิตนี้ก็ไม่อายเขาที่เรามีคนดีๆคอยห่วงใย ยังไม่รู้วันข้างหน้า ว่าจะโลกาภิวัตน์หรือไม่ แต่ความรักของเรา ที่ให้เธอไป จะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่รู้วันข้างหน้า ว่าจะโลกาภิวัตน์หรือไม่ แต่ความรักของเรา ที่ให้เธอไป จะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิมจะยืนจะยันว่ารักเธอจนตายจะนานเท่าไรก็ยังเหมือนเดิม
แต่สวยนะ
เราหรือดาว
ปริมสิ
พี่องอาจ เราเลิกกันเถอะ
สนับสนุนโดย ใหม่โออิชิ กลิ่นซากุระสตรอเบอรี่ แค่ขวดเย็นซากุระก็เปลี่ยนสี Baby My Sweetie Pink Plus ความอ่อนโยนที่มาจากธรรมชาติ บาร์บีคิวพลาซ่าทำมื้อนี้ให้ดีที่สุด
นอนไม่หลับอ่ะ
เป็นอะไร แปลกที่เหรอ มานอนกัน3 คนก็ได้นะ
ไม่เป็นไร เราเป็นห่วงแม่อะ
แม่ปริมไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะ เห็นแม่อาร์ตแล้วคิดถึงแม่ตัวเองจังเราว่าแม่เราเขาไม่ได้เข้มแข็งแบบแม่อาร์ตที่จะอยู่คนเดียวได้อะ เขาชอบบ่นว่านอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับก็กินเหล้า พอกินเหล้าก็เหมือนเดิม
รัวขนาดนี้ มานั่งคุยกันเลยดีกว่ามา
<laughs>
ระวังร้อนนะ
ขอบคุณนะ
อย่าคิดมากนะปริม เดี๋ยวเที่ยวไม่สนุก
ไม่ทันแล้วอะเด
ไม่มีอะไรหรอกนะปริม
อืมก็รู้แหละไม่มีอะไรหรอก มันก็อดห่วงไม่ได้อะ จริงๆตั้งใจจะกลับพุธหน้านะ แต่คิดไปคิดมาอยากกลับศุกร์นี้แล้วอะ
เฮ้ย เรามากันตั้งไกลอ่ะ จะอยู่แค่2 วันเองเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกปืนอยู่ต่อเหอะเรากลับเองได้
แล้วปืนจะให้ปริมกลับคนเดียวได้ไง มาก็มาด้วยกัน กลับแล้วก็ต้องกลับด้วยกันดิ
อาร์ตจะไม่ว่าเหรอ
เดี๋ยวปืนบอกอาร์ตให้เอง ไอ้อาร์ตมันคงเข้าใจแหละ
เอ้าไอ้โทษทีโทษทีไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไม่ล็อกประตู
ไม่เป็นไรมาฟังด้วยกันได้ แล้วปืนอะยังไม่ตื่นเหรอ
ยัง
เออยังไม่ตื่นอีกเหรอ ถึงเวลาแล้วเนี่ย
ปริม แล้วเมื่อคืนอยู่เป็นเพื่อนใครอะถึงเพิ่งได้หลับเนี่ย
เอ้ยขอโทษ
แซวเล่น
ไปงั้นลุกเลยเนี่ยตื่นมาเลยอาร์ตจะพาไปกินอะไรไม่รู้มือ
อ่า
อ่ะลุกไปอาบน้ำ ถึงเวลาเอ้ยช่วยหน่อยดิถึงเวลาตื่นแล้ว โอ้ยไหลเลยเนี่ยดูดิช่วย1 2 3
โอ้ยอย่าเตะ
แล้วตื่น
จ้ะจ้ะลูก
อ่ะโอเค ตื่นแล้วนะไปอาบน้ำ อาร์ต จะล้างรถทำไมไม่บอกอ่ะจะได้ช่วย
ไม่เป็นไรเรา ล้างเองก็ได้ ไม่กล้าใช้แล้วไง
โหนี่ขนาดไม่กล้าใช้นะเนี่ยตั้งแต่มาที่นี่ใช้เราไม่หยุดเลย มาช่วย เอาเร็วเอาเร็ว
อยากล้างก็ ล้างเลยอ่ะ
ได้เปียก อาร์ตนี่แกล้งวะเนี่ย
เปล่า
แล้วช่วย
อะไรยังล้างไม่เสร็จเลย
อ้าวอาผู้แม่ถึงเช้าหน้าตาสดใส <laughs> ตั้งใจสอบนะลูกนะ
สวัสดีป้า
สวัสดีลูกตั้งใจเรียนนะ
อ้าวผู้ ทำไมหน้าจ่อยงั้นวะ
ไหนบอกไม่ว่างไง
โธ่แฟนตัวเองแม่งจะไปรบตั้งทีไม่มารับไปส่งได้ไงใช่
ไม่อยากสอบเลยอ่ะ
โหอะไรวะอย่างงอแงดิคุยแล้วไม่ใช่หรอทำแม่งช่วยไปอะเดี๋ยวแม่งก็ไม่ติดเองกับผู้
ช่วยอะไรล่ะช่วยป้าก็ด่าเด้ โอ้ยติดเภสัชทำไงอ่ะ อะ
เออ พี่อาจจะต้องมีกิ๊กว่ะผู้
ตบแล้วนะถ้ามีอ่ะ
ผู้ ถ้าชีวิตแม่งจะไปทางนั้นน่ะก็ช่างแม่งไปเถอะ ยังไงพี่ก็อยู่ข้างผู้อยู่แล้ว
เฮ้ยถ่ายอะไรวะ
มาข้างนอกแหละ ไปเรื่อย
ไหนขอดูหน่อย
นี่ออกมาตั้งนานถ่ายเนี่ยนะ
อืม
น่ะถ่าย
แม่งไม่เคยมีรูปตัวเองเลย ไง
ก็ยังรั คนคนหนึ่ง และก็ยังซึ้งกับคนคนนั้น ซึ่งมันก็เหมือนเดิมทุกประการไม่ว่าจะเนิ่นนานสักเท่าไหร ก็ไม่คิดมีคนอื่น ต่อให้ปืนมาจ่อหัวไกลๆจะยืนจะยันว่ารักเธอจนตายเป็นคนเดียวที่ได้ใจ
เป็นไง ยาวใหญ่อย่างที่บอกไหม
<laughs> อืม ไม่เคยเห็นต้นจามจุรีใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
เฮ้ยอาร์ตแล้ว ต้นนี้มัน10 คนโอบจริงป่าวะ
เขาก็ว่ากันมานะกูว่าไม่เคยโอบเหมือนกันว่ะไม่รู้ดิ
อืม
ลองดูวะ
ฮะ
นี่นี่ลองดูลองดู นี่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 
โอบไหมเนี่ยนะ
เออ
อ่า
อ่ะ ยืนไปก่อน ปึ๊บกางแขนทั้งสองข้าง
อ่ะ
อันนี้ก็3แล้วใช่ปะ
อืม
อาร์ตไปต่อปืนฝั่งโน้น
อืม
4แล้วก็5อ่ะปืนมา6
หก แล้วไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรานับกันไปอย่างเงี้ย เราก็หาจุดเริ่มไม่เจอปะก็นับไปเรื่อย
เออว่ะ อ่ะงั้นเอาอย่างงี้อาร์ตอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเฉยนะ อันนี้3ใช่ปะ
ๆอืม
4อ่ะปืนมา
อืม
5
มา
6 6อ่ะ6
เอช อืม
7 8 9
เฮ้ย
เออว่ะ
ไปเลย
10พอดี
เออ
พอดีเลยอ่ะ10คนพอดีเลย
เฮ้ยอาร์ต มึงลองมานับบ้างมาเดี๋ยวกูนับเป็นเพื่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรกูได้ยินมึงนับแล้ว
งั้นมึงถ่ายรูปให้กูหน่อย เดี๋ยว
ถ่ายด้วย
มา
สนับสนุนโดย ใหม่โออิชิ กลิ่นซากุระสตรอเบอรี่ แค่ขวดเย็นซากุระก็เปลี่ยนสี Baby My Sweetie Pink Plus ความอ่อนโยนที่มาจากธรรมชาติ บาร์บีคิวพลาซ่าทำมื้อนี้ให้ดีที่สุด
อะไรเข้าตาไม่รู้อ่ะ
ไหน
แค่เธอรักฉัน แค่เธอรักฉัน แค่นั้นที่ใจต้องการ แม้วันเวลาเนิ่นนานเพียงใด